คืนนี้คาดว่าพี่น้องทางสปป.ลาวจะขามาหลายเติบพี่น้อง มามวนมาซืนนะครับผมมารวมงานน้ำเฮามือแรงครับผม
นะครับที่ท่านได้
มารัดหน่อยจ้าแม่รัด <laughs> มาเด้อครับแม่แม่ครับผม มาหาลูกหลานครับผมคืนนี้ครับ ลูกๆแดนเซอร์เฮาพี่น้องยายสุดยายยังเรียบร้อยพี่น้องพร้อมทำการแสดงแล้วครับผม อันนี้เป็นบริเวณใต้ล็อกเวทีใต้ล็อกเย็นเย็นเด้อพี่น้องใต้ล็อกเวทีเย็นมากนะครับผม เดี๋ยวอีกจักหน่อยบาวเอิร์ดก็สิได้ ไปขนของละเด้อพี่น้องขอเวลาพี่น้องอีกจักหน่อยเนาะครับผมเดี๋ยวพาพี่น้องย่างเราเบิ่งงานอีกจักหน่อยก่อนเนาะ สักหาโมงกว่าๆพุ่นละพี่น้อง คนก็ตากเรียบร้อยนะครับผมคนฟูมากพี่น้องคนฟูแห้งปีนี้ แล้วพาพี่น้องเลาะเบิ่งบริเวณเต็นท์ขนเนาะพี่น้องเนาะนี่อันนี้เป็นในส่วนของเต็นท์ขนนะครับผมพาพี่น้องมาเบิ่งการทำงานเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นเบื้องหลังนะครับผมกำลังเสียบขนพี่น้อง ก็ ยังเกาะ อันไปพอดีมีกลุ่มปิดไหมครับกลุ่มปิดมีวันที่สิบเก้านะครับผมส่วนพรุ่งนี้เปิดขายบัตรจองตั๋วนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับผมเดี๋ยวแอดมินจะแจ้งรายละเอียดต่างๆภายในหน้าเพจด้วยพี่น้องเด้อ ตีสามไม่มีจริงเพราะถึงตีสี่ <laughs> อาจจะประมาณนั่นแหละพี่น้อง นี่ ตีสี่ครับผม กลุ่มปิดวันที่สิบเก้าครับ วันเดียว ใช่ วันงานบวชครูเบล ใช่ แล้วก็จะมีอีกประมาณวันที่ยี่สิบกว่าสามวันติด ไปอ่ะ พี่น้อง เจเล่งร้านไข่เจียวมาแล้วไปยัง
โซนอยู่นี่
ไปยังมาสั่น
เก็บมีคนนะ
เอา
กูจะขึ้นหัวบัตรสีดำไว้แล้วมึง
ไอ้เบาเบิร์บอกเจ้าเด้อ
นะ จากนั้นแค่ตอนรับใจเดียวกัน
เจเล่งมาหอดเด้อพี่น้อง เจเล่งร้านไข่เจียว
อยากรู้คู่กัน
ว่า
ไฟเป็นอย่างที่ว่าต่อเดี๋ยวหอดไปเลยที่ว่าต่อเดี๋ยวไปที่แม่
เอามาสู่ซ้ำนี่
กระบุงจากสื่อแม่
เอา
กระบุงจากลงทุน
ไหว้ไพ่นี่
ไม่หัวหน้า
เอาหัวหน้าผู้ใดมีสองคน
ไว้ทั้งสองคนล่ะ
เอา อ๋อสวัสดีบอสนกครับผม
ดีแล้วที่ผมจากลงทุนเนี่ยเขาทำนี่เขาต้องหาไฟมาต่อเอาเอง
เออแม่นบอ
อืม
อืม อ๋อสวัสดีบอสนุด้วยนะครับผม <laughs>
เงือดงอ
เออตามนั้นเนาะ
โอ้ ล้านคอยตั้งอยู่บนห้าร้อยเมตรคุณ
ป๋ามาตั้งไก่สิพี่
ตั้งแข่งกับเซเว่น
โอ้ยยันยันเจ้าสัวได้เปรียบแต่
กูเสื้อไล่มาเซเว่นบอกกล้าให้เส้นขึ้นลานกูก็แล้วกัน
<laughs>
เอาแม่
เพื่อเผื่อพนักงานเซเว่นออกมาเส้นซ้อมอืม
เออเราพอพนักงานเซเว่นออกมาเช็ดท่อ
เออ
ท่อ
ท่อ
ท่อแท้ใจ
จ้า
ปลักไฟอยู่กับกัน หาปลักมาต่อสองสาย
จ้า
ก็หอด
บ่หอดพี่น้อง
แบกไปเถอะผู้บริหาร
ว่า
ซ้อมรถแล้วซ้อมปลั๊กไฟสมันห่างมาใส่น้ำเนี่ย ไอ้ซ้อมจะรถบ้านไหนซ้อมปลั๊กไฟนั่นเนี่ย ออกใหญ่เลย
จากเจเล้งครับหัวหน้า
บ้องจะบอกวิธีจับกล้อง
ว่า
เนี่ยวิธีจับกล้องไล่สด เนี่ยข้าเข้าไปหาเขาเป็นว่า สวัสดีค่ะอันนี้น้องไซมอนนะคะ นี้ไซมอนนะคะน้องไซมอนนะคะเฮ้ยเห็นหน้าเห็นตากันพี่น้องเด้อจังซี่
จังสี่บอกไปจังสัตว์เนาะ
มันจังสัตว์คนจังสิเลยว่าเออผู้นี้บอกมาล่ำจังซี่
อ้าวใส่ผู้นี้บอกมาล่ำยายสาแม่นบอ
หัว คนละคนครับ
โอ้คนละคนครับ
บาวปอนครับ
โอ้บาวปอนเนาะบาวปอนผสมพี่น้องอันนี้บาวปอนเด้อ
แปดล่างครับ
ว่างครับโอเค อันนี้เป็นคุณหมอครับผมนี่กำลังแย่สุดพี่น้องฟ้าสุดสีชมพูงามแท้เอามาเหยียบใส่ขึ้นฟอเลยในมือแรง คุณอาพี่น้องเบิ่งสุด เนี่ยเอออ่ะ เลิศบ่เหยียบใส่ฟอเลยในมือแรง ใส่ได้นี่ฟอเลยไม่ดอกไม้พร้อมเป๊ะ นี่นะครับพี่น้องบริเวณหลังหานเฮากับเสียมานี่นะครับผม แดนเซอร์ศิลปินกำลังออกมาจัดของจัดหยังอยู่ครับผมจัดของจัดอะไรอยู่นะครับผม พี่ไปหน่อยนะ เป็นศิลปินติดกันเป็นกลุ่มดีดีพี่น้อง ไปแต่อบอุ่นนายพี่น้อง นี่นะครับผมมองอยู่มองเศร้าเฮ้าพี่น้องขึ้นนี่ อย่าลืมแล้วกันนะครับผมเอาเป็นว่าพี่น้องครับผมบาวเบิร์ดนะครับผมขออนุญาตฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวมีโอกาสจะมาไลฟ์ให้ชมใหม่นะครับผมขออนุญาตไปเตรียมตัวก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับผมสำหรับคืนนี้อย่าลืมนะครับผมมาเด้อพี่น้องเด้อ โรงเรียนอนุบาลบึงกาฬวิศิษฐ์อำนวยศิลป์นะครับผมหมอลำเสียงหงนกพงศกรเต็มวงชมฟรีสามทุ่มถึงตีสามนะครับผม เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับผมสำหรับไลฟ์นี้บ่าวเบิร์ดนะครับผมขออนุญาตลงไลฟ์นะครับผมไปเตรียมความพร้อมกับพี่น้อง รอติดตามกันใหม่นะครับผมอาจจะมีไลฟ์ให้ชมด้วยคืนนี้แวบๆนะครับผมต้องติดตามด้วยพี่น้องเด้องานฟรีบ่จ้างานฟรีครับผมคืนนี้เจอกันนะครับผมบ่าวเบิร์ดนครินทร์ขออนุญาต กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับผมเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับบ๊ายบาย